สวัสดีทุกคนทุกท่านนะคะ ที่กำลังรับชมแล้วก็รับฟัง LifeStyleBy ตุ๊กค่ะ มาค่ะ อีกรุ่นหนึ่งนะคะกับไทย Honda ที่สร้างเซอร์ไพรส์ให้กับสายสกูตเตอร์พรีเมียมอีกครั้งนะด้วยการเปิดตัว Honda Forza สามร้อยห้าสิบ Special Edition นะคะสกูตเตอร์รุ่นพิเศษใหม่ล่าสุดที่มาพร้อมชุดแต่งนะคะสไตล์สปอร์ตสุดเท่ โดดเด่นระบบกันสะเทือนหลังระดับพรีเมียมนะคะจากแบรนด์ พร้อมสีสันแล้วก็นะคะลายกราฟิกเฉพาะตัวนะคะวางจำหน่ายอย่างเป็นทางการในประเทศไทยนะจำนวนจำกัดนะคะผลิตออกมาแค่ ห้าร้อย คันเท่านั้นนะ กับ Honda Forza สามร้อยห้าสิบ รุ่นพิเศษนี้นะคะยังคงพื้นฐานของสกูตเตอร์พรีเมียมนะที่ได้รับความนิยมด้วยความแรงที่เหนือชั้นจากเครื่องยนต์ อี เอส พี Plus นะคะพร้อมระบบสมาร์ทเต็มคันนะคะแต่สิ่งที่ทำให้รุ่น Special Edition นะคะแตกต่างจากรุ่นปกติเนี่ยก็คือสีสันนะคะสีใหม่เฉพาะรุ่นกราฟิกลายใหม่แนวสปอร์ตนะคะ racing บนพื้นฐานสีดำสลับกับสีทองหรือว่าสีเหลืองนะสีเหลืองไม่ได้เด้ต้องเอิ้นสีทองนะชุดแต่งพิเศษจากศูนย์ระบบกันสะเทือนด้านหลังแบบพรีเมียมนะจากแบรนด์ระดับโลกด้วยนะคะช่วยรองรับการสั่นสะเทือนในการขับขี่แล้วก็ให้ feeling ที่สปอร์ตมากขึ้นนะคะมีจำนวนจำกัดนะแค่ห้าร้อยคันเท่านั้นนะคะตอนนี้ รถยังไม่มานะคะเดี๋ยวรถมาตอนไหนเดี๋ยวจะอัปเดตให้ได้ดูได้ชมแบบตัวจริงอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะคะว่าจะสวยแค่ไหนคุ้มพลังและเทคโนโลยีแรงประหยัดฉลาดล้ำเครื่องยนต์ อี เอส พี Plus ขนาด สามร้อยยี่สิบเก้าจุดหก ซีซี สี่ วาล์วค่ะกำลังสูงสุด ยี่สิบเก้าจุดสอง แรงม้าแรงบิด สามสิบเอ็ดจุดห้า นิวตันเมตรนะระบบระบายความร้อนด้วยน้ำค่ะจ่ายน้ำมันหัวฉีด พี จี เอ็ม เอฟ ไอ นะระบบเกียร์ออโต้ ซี วี ที นะคะ ป้องกันล้อหมุนฟรีระบบเบรก เอ บี เอส หน้าหลังอ่ะจอหน้าจอก็จะเป็น แอล อี ดี เนี่ยค่ะระบบ Smart Key เนี่ยพร้อมกุญแจรีโมทนะคะชุดชาร์จไฟ ยู เอส บี ซี ในกล่องเก็บของด้วยนะคะโช้คก็สวยนะโช้คก็สวยมากเลยนะคะฟีเจอร์ที่ตอบโจทย์นักเดินทางนะคะช่องเก็บสัมภาระใต้เบาะนะคะที่ได้ความจุมากกว่า สี่สิบ ลิตรใส่หมวกกันน็อกเต็มใบได้ถึงสองใบเลยนะคะโอวินซินหน้าปรับไฟฟ้านะล้อแม็กสิบห้านิ้วล้อหลังนะคะสิบสี่นิ้วล้อหน้านะคะล้อแม็กหน้าสิบห้านิ้วนะล้อหลังก็เป็นสิบสี่นิ้วนะคะความสูงของเบาะก็ เจ็ดร้อยแปดสิบ มิลลิเมตรนะคะ เจ็ดร้อยแปดสิบ มิลนะครับขี่ง่ายสำหรับทุกเพศทุกวัยนะคะ ก็อยู่ในราคาที่นะคะค่อนข้างจะก็ขึ้นอยู่กับ ก็ขึ้นอยู่กับก็ขึ้นอยู่กับแต่ละร้านนะคะโอ้โหยี่สิบใบเทานะคะเกือบสอง สองแสนเลยด้วยซ้ำนะคะยังไงก็นะคะไปหาชมได้นะคะที่ดีลเลอร์จำหน่ายนะคะว่าคุณชอบหรือเปล่านะผลิตมาแค่ ห้าร้อย คันเท่านั้นช้าอาจจะหมดนะคะสำหรับ ท่านที่ชื่นชอบนะคะสกูตเตอร์นะคะพร้อมให้คุณได้เป็นเจ้าของแล้ววันนี้นะอย่าลืมไปชมแล้วก็ไปสัมผัสได้นะคะทุกที่เลยนะ